เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะเข้าไปยังป่าอาถรรพ์นะก็วันนี้ผมจะพาเข้าไปดูต้นไม้ที่ออกดอกเป็นเงินนะฐานนี้เป็นป่าที่แบบว่าแรงมากนะอาถรรพ์แบบว่า คือเคยมีคนไปเจอดีหลายครั้งมากเดี๋ยวผมให้ดูว่าป่าที่เราจะเข้าไปหน้าตาจะเป็นยังไงนะใครชอบคลิปนี้ก็ เสียงอะไรอะทุกคน ทุกคนได้ยินเสียงไหม ทุกคนได้ยินเสียงไหมไม่รู้ว่าเสียงมันจะเข้ากล้องหรือเปล่านะ โอเคเดี๋ยวเรารีบกลับกันก่อน อุตส่าห์เพิ่งมาถึง สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องดำกะญอโพกันอีกแล้วบอกเลยว่าวันนี้แดดแบบร้อนจัดเลยวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะเข้าไปยังป่าอาถรรพ์นะ ซึ่งถ้าถามว่าจะเข้าไปทำไมก็วันนี้ผมจะพาเข้าไปดูต้นไม้ที่ออกดอกเป็นเงินนะคุณอาจจะสงสัยว่าดอกไม้ที่ออกดอกเป็นเงินนี่หน้าตามันจะเป็นยังไงป่าอาถรรพ์นี้เป็นป่าที่แบบว่าแรงมากนะอาถรรพ์แบบว่า คือเคยมีคนไปเจอดีหลายครั้งมากเดี๋ยวผมให้ดูว่าป่าที่เราจะเข้าไปหน้าตาจะเป็นยังไงนะนี่นะเดี๋ยวเราก็จะเข้าไปด้านในนี้นะก็บางคนที่โชคดีหน่อยก็จะเจอเป็นคนเลย ก็เห็นเขาเข้าไปแล้วออกมาเล่านะก็จะเป็นผู้หญิงใส่ชุดไทยสีแดงแต่ว่าไม่เห็นหน้านะ เขาเข้าไปข้างในใช่ไหมแล้วก็เขาไปทำ ผิดกฎอะไรอย่างนี้นะ คือเข้าไปในป่าอาถรรพ์เขาก็จะมีกฎของเขาอยู่ซึ่งคนโบราณโบราณนะเล่าต่อกันมาคือเข้าไปแล้วอย่างหนึ่งเลยก็คือห้ามพูดคำหยาบแม้ว่าจะล้มจะลุกหรือว่าคุณจะทำอะไรผิดห้ามพูดคำหยาบเลยห้ามแล้วก็สองก็อย่าไปท้าทายว่าเอ้ย ผมเจ๋งอะไรอย่างนี้ไม่มีอะไรทำอะไรผมได้อย่างนี้นะ แล้วก็สามก็จะเป็นการแบบว่าไปหักกิ่งไม้นะไปหักกิ่งไม้แบบว่าใช้เท้าหักใช้เข่าหักอันนี้คือไม่ดี อาจจะเป็นไม้เล็กๆเท่านี้เราก็ต้องใช้แขนนะหรือว่ามือนะใช้หักห้ามใช้ขา แล้วก็อาถรรพ์อีกอันหนึ่งน่าจะเป็นถ้าที่ อาถรรพ์อีกอันหนึ่งเท่าที่ผมจำได้นะ น่าจะเป็นการเข้าห้องน้ำปัสสาวะหรือว่าทำธุระส่วนตัวนะก็จะต้องขออนุญาตเจ้าที่ก่อนนะจะทำอะไรบอกเลยว่าอาถรรพ์ที่นี่คือแรงอย่าไปเล่นคือเคยมีคนเข้าไปแล้วเจอดีนะบางคนออกมาแล้วสติไม่ดีก็มีหรือว่าบางคนออกมาแล้วไม่ครบนะหรือว่าบางคนเข้าไปแล้วออกมาแค่ตัวนะวิญญาณคือ ออกมาไม่ได้คือที่นี่คือแรงมากนะ เคยมีคนเข้าไปนะแล้วก็เป็นคนไม่ใช่ในคนในพื้นที่นะเคยเข้าไปแล้วก็ลบหลู่ทางท้าทายนะ คือเห็นออกมาแล้วก็สติไม่ดีนะแบบว่าเป็นบ้าไปเลยอะ ก็ออกมาเป็นบ้าใช่ไหมก็มีแบบชาวบ้านมาถามว่าเข้าไปได้เจออะไร เขาก็บอกอึกอักอึกอักอักอะไรอย่างนี้แหละเจอแล้วก็พูดว่าสีแดงสีแดงผู้หญิงผู้หญิงอะไรอย่างนี้แหละ ก็ถ้าคนเราก็ไม่เชื่อก็อย่าไปลบหลู่นะ ที่เราไม่เห็นก็แสดงว่ามันไม่มีนะเดี๋ยวเราก็จะเข้าไปกันละป่ะเดี๋ยวเราเข้าไปกันดีกว่าจะได้ไม่ต้องเสียเวลาผมอยู่กลางแดดนานละเดี๋ยวเราจะเข้าไปเราต้องสำรวจหน่อยเข้าไปหน่อยป่ะ let's go โอเคครับตอนนี้ผมก็ได้เข้ามาในป่าอาถรรพ์เป็นที่เรียบร้อยนะ ก็อย่างที่ผมบอกเลยก็คือเราเข้ามาแล้วเราไม่สามารถ พูดคำหยาบได้นะหรือว่า ท้าทายหรือว่าไปหักกิ่งไม้มั่วซั่วหรือว่าการเข้าห้องน้ำโดยไม่ไปขอเจ้าที่นะตอนนี้ผมก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยบอกเลยว่าตอนที่เราจะเข้ามาใช่ไหมคือทุกคนเห็นกันว่ามีแดดใช่ไหมมันจัดเลย พอเราจะเข้ามาปุ๊บเห็นไหม ฟ้ามืดเลยทุกคน คือเราเข้ามาปุ๊บคือฟ้ามืดเลยก็คือ ผมก็บอกไม่ถูกนะ คือตอนเข้ามายังมีแสงนะพอเข้ามาปุ๊บยิ่งเข้ามายิ่งแบบว่ามืดขึ้นมืดขึ้นนะบอกเลยผมก็บอกไม่ถูกนะเพราะตอนแรกผมเข้ามาผมก็เห็นว่ามันมีแดดคือแดดร้อนมากตอนนั้นคือเข้ามาปุ๊บนี่มืดเลยอะดูทุกคน คือท้องไม่อึกครึมเลยอะ แต่ก็ไม่เป็นไร ถ้าเราไม่ทำผิดกฎหรือว่าไม่พูดอะไรมั่วซั่วนะ เราก็น่าจะไม่เป็นอะไร ก็ป่าของเราก็จะไม่ได้ทึบตามแบบในหนังนะในหนังอาจจะเห็นว่าป่าว่าทึบแล้วก็มีต้นไม้เยอะแยะนะ ในที่นี้ก็ป่าเราก็จะไม่ค่อยทึบเท่าไหร่นะก็จะมีแบบว่าโล่งๆนิดนึงเดี๋ยวเราก็แบบจะเดินตามนะลำธารเราไปนะเดี๋ยวเราก็นี่เลยจะเดินตามลำธารนี่แหละมันจะอยู่ ริมลำธารนะแต่ว่าไม่ได้อยู่ถึงริมเท่าไหร่เดี๋ยวเราต้องเดินไปอีกนิดนะ โอเคเดี๋ยวเราจะได้ไม่ต้องเสียเวลากันเดี๋ยวเราไปกันดีกว่า เอาละตอนนี้เราเดินมาประมาณ2 ชั่วโมงแล้วนะ อาจจะเห็นในคลิปว่าเดินแป๊บเดียวนะคือจริงๆคือเดิน2 ชั่วโมงแล้วนะคือมันอยู่ไกลนะแต่ตอนนี้มันก็ใกล้จะถึงแล้วแหละ น่าจะ เดินอีกสักแป๊บน่าจะถึงแล้วแหละทุกคน ก็เดินตามลำธารนี่แหละมีขึ้นเขาบ้างลงเขาบ้างนะก็ระหว่างทางที่เราเดินมาผมต้องจำทางว่าไปทางไหนนะเพราะว่าถ้าเราไม่จำทางดีๆเราสามารถหลงได้เลยป่านี้คือแบบว่าทุกคนอาจจะเห็นว่าไม่ทึบเท่าไหร่แต่ว่าเคยมีคนหลงมาแล้วคือหลงป่า3 วันกว่าจะเจอนะ ถ้าจำทางไม่ดีนะ โอเค เดี๋ยวเราน่าจะเดินอีกสักพักน่าจะถึงแล้วแหละ เราก็ต้องใช้แบบว่าสมาธิขั้นสูงนะแบบว่าเราต้องจ้องทางที่เรามาดีๆนะแบบว่าถ้าเราแบบว่าเดินเดินไปจ้องทางใช่ไหมว่าไปทางนี้ แต่เราไขว้เขวหันไปนู่นหันไปทางนี้ มันเหมือนกับว่าป่ามันเปลี่ยนแบบ ผมอธิบายไม่ถูกอะคือแบบว่า คือมันเหมือนว่ามันเปลี่ยนเส้นทางอะทั้งที่ตรงหน้าเรามันคือทางที่เราจะไปใช่ไหมแต่ว่าเราหันซ้ายหันขวาพอหันกลับมาอีกทีเอาทางที่เราจะไปนี่อยู่ทางซ้าย นั่นแหละทำให้ ผมจะนั่นแหละทำให้ผมแบบว่าต้อง ใช้สมาธิในการดูทางดีๆนะ คือบางคนอาจจะไม่รู้นะการเดินป่าแบบว่าในป่าอาถรรพ์อย่างนี้ ต้องระมัดระวังเป็นอย่างสูงนะ ก็ อย่างที่บอกบางคนก็เข้ามาแล้วออกมาไม่ได้ก็มี บางคนก็เข้ามาแล้วเหลือแต่ร่างกายไม่มีวิญญาณก็มีหรือว่าบางคนเข้ามาแล้ว สติไม่ดีก็มีก็นั่นแหละ ส่วนมากก็อาจจะมีทั้งคนที่ลบหลู่แล้วก็คนที่ไม่ลบหลู่นะ แต่ก็ทางที่ดีเราไม่ลบหลู่ดีกว่า แล้วก็ ทางที่ดีเราว่าเรามีสติกับการเดินป่านะ เราต้องสังเกตว่าต้นไม้นี้เราผ่านมาแล้ว และดูว่าเราวนกลับมาที่เดิมไหม ถ้าไม่วนกลับที่เดิมแสดงว่าเราไปถูกทาง ถ้าวนกลับมาที่เดิม เราต้องใช้สมาธิดีๆนะ บอกเลย คือผมเป็นคนที่แบบว่าเอาจริงๆนะผมเป็นคนที่ เอาจริงๆนะผมเป็นคนที่กวนๆนะหรือว่าเป็นคนตลกเฮฮานะแต่พอผมเข้ามาในป่าเนี่ยรู้สึกว่าเรา แสดงบุคลิกแบบนี้ออกมาไม่ได้ เราเป็นคนตลกไม่ได้ คือเราต้องแบบเป็นคนจริงจังเท่านั้นอ่ะเพราะว่าป่านี้แบบ เราอย่าไปเล่นนะเราอย่ามาทานเล่นๆหรือว่าพูดอะไรไม่ดีนะหรือว่าทำตัวอะไรไม่ดีนะเราก็ต้องแบบจริงจังซะหน่อย นั่นแหละโอเคเดี๋ยวเราเดินไปอีกสักแป๊บน่าจะถึงแล้วแหละก็ผมจำได้ว่าเดี๋ยวเดินไปอีก 2-3 กิโลน่าจะถึง ไปเดี๋ยวเราไปกันดีกว่า Let's go โอเคครับตอนนี้ ผมก็ใช้เวลาเดินมา กว่า1 ชั่วโมงนะกว่า จะมาถึงนะ เราก็มาถึงแล้ว โอ้เหนื่อยมาก ทุกคนเห็นไหม โอ้โหอยู่โน่นนะเห็นไหม นู่นนะต้นนู้นนะเห็นไหมแบงค์สีแดงอะ เหนื่อยมาก โอ้โหบอกเลยเหนื่อยมากกว่าจะมาถึง โอ้โหใช้เวลาไปอีก1 ชั่วโมงนะ จากที่เหลือ 2-3 กิโล เดินไปเดินมามันเหมือน มันไกลขึ้นนะ โอเค ไหนๆเราก็มาถึงแล้ว เดี๋ยวเรามาชมว่า ดอกไม้ต้น เดี๋ยวเรามาชมว่าต้นไม้ที่ออกดอกเป็นเงิน หน้าตามันจะเป็นยังไง มาดูกัน ตอนนี้ผมก็ มาถึงแล้ว โอ้โห ผมเห็น มีทั้งแบงค์20แบงค์100แล้วก็แบงค์พัน โอ้ต้นไม้นี่1 ปีออกมาออก ต้นไม้นี่1 ปีออกดอกแค่ครั้งเดียวนะ เดี๋ยวเรามาดูว่าหน้าตามันจะเป็นยังไง 3 2 1 ชิงแถงแทนนี่นะทุกคน ต้นไม้ที่ออกดอกเป็นเงินนะโอ้โหดู มีแบงค์20โอ้และมีแบงค์อะไรเนี่ย แบงค์พัน โอ้โหและอันนี้แบงค์อะไรเนี่ยแบงค์ร้อยโอ้โหไม่น่าเชื่อว่ามันยังจะออกดอกเป็นแบงค์พันอยู่นะแต่ก่อนผมเห็นแค่ออกดอกเป็นแบงค์20นะแบงค์พันนี่ผมไม่เคยเห็นครั้งนี้ผมเจอแบงค์พันนะ ดีที่ว่าผมเตรียมย่ามาแล้วนะเดี๋ยวเราก็จะมาเก็บกันโอเคมาเก็บกันดีกว่ามีทั้งแบงค์พันนะ แล้วแบงค์ร้อย โอ้ย ผมขอตั้งกล้องก่อนขออนุญาตเก็บก่อนนะ ผมจะวางไว้ตรงนี้นะ นี่นะ โอ้แบงค์20ก็มี โอ้โหดู ทุกคน น่าจะไม่มีแล้วนะ คือได้มาทั้งหมดก็ 1,220 นะได้มาทั้งหมด 1,220 นะ ทุกที่ผมเข้ามาผมเห็นแค่แบงค์20นะ แต่ครั้งนี้ผมมา ผมได้แบงค์พันกับแบงค์ร้อยนะ เหนื่อย โอ้โห ไม่น่าเชื่อ ว่าจะได้แบงค์พันวันนี้ ระยะทางที่เราเดินมา ถ้าดูในคลิปอาจจะสั้นนะ แต่ว่าถ้าเดินมาจริงๆคือไกลมาก คือผมใช้เวลาไปเดินมาจากตรงนู้น2 ชั่วโมง อีก1 ชั่วโมงใช้เวลาไป 3-4 หรือว่า5 ชั่วโมงนี่แหละที่ผมใช้ไปนะ เพื่อต้นไม้นี้นะ ทุกคนสังเกตนะถ้าเข้าไปในป่าจะเจอถ้าเจอต้นไม้แบบนี้คุณรู้ได้ไงว่าต้องออกดอกเป็นเงินแน่ๆผมบอกเลยผมเห็นครั้งก่อนผมยังตกใจนะ ครั้งนี้แบบว่า ได้มานะคือ ต้นพวกนี้1 ปีจะออกมาจะออกดอกแค่1 ปีจะออกดอกเป็นเงินครั้งหนึ่งนะ ไม่น่าเชื่อ เหนื่อยมาก แต่ก็สนุกมาก ได้ตังค่าขนมด้วย เดี๋ยวเราก็จะออกจากป่านี้กันแล้วนะเพราะว่าเราอยู่นานไม่ได้พอฟ้าเริ่มมืดเริ่มอันตรายขึ้นเรื่อยๆนะผมบอกเลยโอเคผมจะเก็บใส่ในย่ามนะ เหนื่อยแต่ก็สนุกนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ เสียงอะไรอ่ะทุกคน ทุกคนได้ยินเสียงไหม คนได้ยินเสียงไหม ไม่รู้ว่าเสียงมันจะเข้ากล้องหรือเปล่านะ โอเค เดี๋ยวเรารีบกลับกันก่อน อุตส่าห์เพิ่งมาถึง เสียงเริ่มน่ากลัวขึ้นแล้วทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ผม และจะได้กดกระดิ่งด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะ